ความซื่อสัตย์คืออะไร
เฮ้ย มาแล้ว
รองเท้ามีรู
ทำไมเราต้องซื่อสัตย์โดยเฉพาะกับตนเอง แล้วถ้าเจอกับปัญหาแบบนี้จะทำอย่างไร
โอ้โห รองเท้าเพื่อนใหม่จัง แต่การเอาของคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เพราะความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี และพวกเราจะร่วมเดินบนเส้นทางนี้ตลอดไป
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย